สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ข้อความจาก Pinterest เหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวกับผลไม้นะคะโป๊ตเลือก Apple มา 3 บทความด้วยกันนะคะ เขามีการเขียนที่แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ มาดูแล้วกันนะคะ Apples. My apple is big. My big apple is red. I like my big apple. I like my big red apple. Your apple is little. Your little apple is green. You like your little apple. You like your green apple. บทความนี้นะคะ เขาแต่งประโยคให้มีการขยายความมากขึ้นนะคะ My apple is big ก็คือ Apple ของฉันเนี่ยใหญ่ แล้วเขาก็เพิ่มไปว่าแล้วไอ้ Apple ใหญ่ของฉันมันก็แดงนะคะ My big apple is red ฉันเนี่ยชอบ Apple ใหญ่นะคะ เขาก็ดึงมาจากข้างบน I like my big apple ฉันชอบ Apple ใหญ่สีแดง อันนี้เขาก็เอาข้างบนข้อมูลจากข้างบนมาใส่เพิ่มนะคะ I like my big red apple. Your apple is little อันนี้ก็เปรียบเทียบจากขนาดใหญ่เป็นขนาดเล็กของเธอนะ ตอนแรกเป็นของฉัน คราวนี้ก็เป็นของเธอ Your little apple is green เขาบอก Apple ของเธอเล็ก Apple ของเธอสีเขียวนะคะ แต่ Apple ของฉันสีแดงนะคะ You like your little apple. คุณชอบ Apple เล็กของคุณ You like your green apple. คุณชอบ Apple สีเขียวของคุณ คราวนี้มาดูกันอีกอันหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ Apple เหมือนกันนะคะ Apple. I am an apple. I am red. I am sweet, yummy and crunchy. Eat me so you can be healthy. คราวนี้เขาก็พูดถึงว่า ฉันเนี่ยเป็นแอปเปิลนะ สีแดงนะ หวานด้วย อร่อยด้วย กรอบด้วย กินฉันนะ สุขภาพเธอจะได้ดีนะคะ I am an apple. I am red. I am sweet, yummy and crunchy. Eat me so you can be healthy. Apple เหมือนกันนะคะ Apple Apple. I am an apple. I am red. I taste sweet. I am healthy fruit. วิธีการเขียนก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย เนื้อหาเหมือนกันนะคะ เขาก็เริ่มจากว่าฉันเป็นแอปเปิลนะ ฉันสีแดงนะ ฉันมีรสหวานนะ taste แปลว่ารสนะคะ รสหวาน แล้วฉันก็เป็นผลไม้ที่ดีกับสุขภาพด้วยนะจ๊ะ หมดแล้วแอปเปิลหมดแล้วต่อไป กล้วยนะคะ Banana. I am a banana. I am yellow. I am soft. I am sweet and delicious. I am a banana ก็คือฉันเป็นกล้วยนะ I am yellow ฉันสีเหลือง I am soft ฉันนิ่ม I am sweet and delicious ฉันหวานแล้วก็อร่อย Grapes องุ่นนะคะ I am a bunch of grapes. I am purple and small. I come in green as well. I make wine for adults to taste. I am a bunch. A bunch คือเป็นพวงนะคะ of grapes เป็นพวงองุ่น I am purple. Purple คือสีม่วง and small เล็กนะคะ I come in green as well แล้วฉันก็มีสีเขียวด้วยเหมือนกัน I make wine for adults to taste. แล้วฉันก็ทำไวน์ให้กับผู้ใหญ่ได้ริมรสได้ด้วยนะจ๊ะ Carrot Carrot ก็คือ carrot เราทับศัพท์กันไปเลยนะคะ I am a carrot. I am orange. I am long. I am crunchy. ฉันเป็นแครอทนะ ฉันสีส้ม ฉันยาว แล้วฉันก็กรอบ crunchy คือกรอบนะคะ สุดท้ายคือ strawberry strawberry มันไม่เป็นเบอร์รี่หรอก มันเป็น berry นะคะ strawberry นะคะ I am a strawberry. I am red. I have many seeds. I am a juicy fruit นะคะ ฉันเป็นสตรอเบอรี่นะจ๊ะ ฉันคือนั่นเองนะ ไม่ใช่ฉันเป็น ฉันคือสตรอเบอรี่ ฉันสีแดง แล้วฉันก็มีเม็ดเยอะ แล้วฉันก็ฉ่ำ เป็นผลไม้ที่ฉ่ำ เพราะว่ามันมีน้ำน้ำไง นั่นเองนะคะ เท่านี้วันนี้ขอให้ทุกคนขยันขยันฝึกนะคะ คำไหนที่ไม่แน่ใจโป๊อาจจะอ่านผิดออกเสียงไม่ถูกหรือใดๆ ก็ไปเช็คกันอีกทีนะคะ เพราะว่าโป๊อ่านก่อนที่จะไปดูข้อความไปดูโป๊อ่านก่อนที่โป๊จะไปดูข้อมูลนะคะโป๊ฝึกอ่านออกเสียงไปก่อน แล้วเราก็ไปเช็คตรวจสอบว่าเราออกเสียงถูกออกเสียงผิด แล้วเราก็เอาไปปรับในครั้งต่อๆไปนะคะ ขอให้โชคดีทุกคน ขอให้สนุกกับการฝึกภาษาอังกฤษนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ